สวัสดีครับกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรียนรู้วิธีการ remove virus ของ Windows สิบ นะ ผมจะบอกว่า Windows สิบ เนี่ยเขาจะมี antivirus ติดตั้งมาให้กับตัว Windows สิบ เลยนะ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้ว แล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ antivirus ที่ Windows สิบ มีมาให้ก็จะเป็น Bitdefender นะ ก็ความสามารถของ Bitdefender ที่เขามีแถมมาให้เนี่ย ความสามารถก็จะเท่าๆกับ free antivirus ทั่วไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรียกใช้งานตัว antivirus ที่เขาติดมาให้กับ Windows สิบ นะครับ คลิกไปตรง taskbar ด้านขวาล่างนะครับ จะมีรูปที่เป็นรูปโล่นะครับ Windows Security นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า virus มีคำว่า Quick Scan เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้สแกนได้เลยนะครับสำหรับตัว antivirus ของ Windows สิบ ก็จะมีให้เราเลือกสแกนได้หลายรูปแบบนะ ก็อันนี้จะเป็น shortcut เป็น Quick Scan สแกนแบบเร็วนะครับ ถ้าเกิดเราอยากสแกนสแกนแบบละเอียดนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตรง scan option ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Quick Scan ก็เป็นสแกนแบบเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Full Scan นี่จะเป็นสแกนแบบละเอียดนะครับ ส่วน Custom Scan เนี่ยสามารถที่จะเลือกโฟลเดอร์เลือกไดรฟ์ได้นะครับ ตัวนี้ มีคำว่า Quick Scan เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้สแกนได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสแกนไวรัสแบบเร็วนะครับ ก็เราจะปล่อยให้ anti virus เนี่ยทำการสแกนตัวมันเองจนกว่าจะเสร็จนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเสร็จแล้วเราก็ก็มาที่ช่อง Search นะครับ พิมพ์คำว่า clean นะครับ C L E A N M G R แล้วก็คลิกไปครับ จะมีเมนู Disk Clean Up ขึ้นมานะครับ อันนี้ทำการเลือกไดรฟ์ที่เป็นไดรฟ์ที่ติดตั้ง Windows นะครับ ก็คือไดรฟ์ C นะ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นไดรฟ์ C นะครับ กดโอเคครับ เราจะทำการ clean ไดรฟ์ C นี้นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็ Windows จะให้ delete ไฟล์ที่เราติ๊กไว้ทั้งหมดทิ้งนะครับ ไฟล์พวกนี้จะเป็นไฟล์ temp ที่ไม่ได้ใช้งานนะ สามารถที่จะลบได้นะครับ โอเค เมื่อลบเสร็จแล้วก็มาที่หน้า Search ช่อง Search ใหม่นะครับ พิมพ์คำว่า temp นะครับ T E M P แล้วก็เลือกที่ delete temp นะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่า temporary file นะครับ ตัว Windows เองก็จะจัดการอ่านไฟล์ที่เป็นไฟล์ขยะนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้าแบบนี้แต่ว่าขึ้นเป็นโฟลเดอร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถลบได้เหมือนกัน อันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการจะลบในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดหรือเปล่า ถ้าเราจะลบเราก็ติ๊กถูก พวกนี้เราลบได้หมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเราลบไปแล้วเนี่ย มันเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานนะ เป็นไฟล์ temp เมื่อเราติ๊กถูกหมดแล้วทำการเลือก remove ไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลบบางส่วนนะ เพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ โอเค ผมจะลบประมาณนี้นะ ก็เลือก remove file โอเคครับ อันนี้ก็โดน remove ไปละ กลายเป็นศูนย์ไบต์หมดแล้วนะครับ ต่อไปที่ช่อง Search เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์คำว่า เปอร์เซ็นต์ temp ครับ T E M P ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ปิดท้าย ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ สำหรับในโฟลเดอร์นี้เราสามารถลบได้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ select all เลยครับ แล้วก็แล้วก็เลือก delete ครับ Windows ก็จะทำการ delete อาจจะมีบางไฟล์ที่มันไม่สามารถลบได้นะ เราก็ไม่เป็นไรครับ ให้กด skip ข้ามไปครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากที่จะกดบ่อยๆ ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะฮะ แล้วกด skip มันก็จะข้ามไฟล์ที่ไม่สามารถลบได้ไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทำการรีสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ใช้งานปกติเลยนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนของการ remove virus ของ Windows สิบ แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, that girl taught me a lousy dance. I can't take that love.